ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่องของเรา วันนี้เราจะพาคุณมาดูรายละเอียดของหนึ่งในรถแทรกเตอร์ที่ถูกพูดถึงมากที่สุดในปีนี้ นั่นก็คือ Deutz-Fahr รุ่นปี สองพันยี่สิบห้า รุ่นใหม่นี้ได้รับความสนใจจากเกษตรกรและผู้เชี่ยวชาญด้านการเกษตรทั่วโลก ด้วยดีไซน์ที่ล้ำสมัยเทคโนโลยีที่ได้รับการอัปเกรดและสมรรถนะที่ไว้วางใจได้ไม่ว่าคุณจะเป็นเกษตรกรมืออาชีพ หรือเป็นเพียงคนที่หลงใหลในเครื่องจักรกลการเกษตร รีวิวนี้จะให้ข้อมูลครบทุกด้านตั้งแต่ดีไซน์ภายนอกความสะดวกสบายภายในห้องโดยสารสมรรถนะในการใช้งานไปจนถึงราคาจำหน่ายของรุ่นนี้ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยว่าอะไรที่ทำให้รถแทรกเตอร์รุ่นนี้โดดเด่นกว่ารุ่นอื่น เริ่มจากดีไซน์ภายนอกก่อน Deutz-Fahr ปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมรูปลักษณ์ที่แข็งแกร่งและล้ำสมัย โครงหน้ารถได้รับการออกแบบใหม่ให้มีความโฉบเฉี่ยวมากขึ้น และยังมีไฟหน้าเลดที่ให้ความสว่างยอดเยี่ยมแม้ในสภาพแสงน้อย ตัวถังและซุ้มล้อขนาดใหญ่เพิ่มความรู้สึกบึกบึนให้กับตัวรถแต่ไม่ได้เน้นแค่รูปลักษณ์เท่านั้น ทุกองค์ประกอบของดีไซน์มีหน้าที่ในการใช้งานจริง ฝากระโปรงหน้าใหม่ช่วยระบายความร้อนได้ดีขึ้นและเปิดซ่อมบำรุงได้สะดวกยิ่งขึ้น ยางล้อขนาดใหญ่และความสูงจากพื้นเพิ่มขึ้น ช่วยให้สามารถลุยพื้นที่ขรุขระได้ดีกว่าเดิม อีกทั้งยังมีการเพิ่มลวดลายใหม่บนตัวรถและสีตัวถังแบบพรีเมียม เช่นสีเขียวเข้มเมทัลลิกผสมเทาที่ดูโดดเด่นและทันสมัย เมื่อเข้ามาภายในห้องโดยสารก็ยิ่งน่าประทับใจยิ่งขึ้นห้องโดยสารได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดเพื่อให้มีพื้นที่กว้างขึ้น ทัศนวิสัยดีกว่าเดิมและการจัดวางอุปกรณ์ที่ตอบโจทย์ผู้ใช้งานมากขึ้น ทันทีที่คุณขึ้นไปนั่งจะพบกับแผงหน้าปัดแบบดิจิทัลความละเอียดสูงที่ให้ข้อมูลแบบเรียลไทม์ทั้งในเรื่องของสมรรถนะของเครื่องยนต์ การใช้น้ำมันความเร็วของ พี ที โอ และอื่นๆอีกมากมายคันบังคับอเนกประสงค์แบบใหม่ถือเป็นไฮไลท์เด่นที่ช่วยให้ผู้ขับควบคุมฟังก์ชันหลักทั้งหมดของแทรกเตอร์ได้ด้วยมือเดียวความสบายยังถูกยกระดับด้วยเบาะนั่งแบบลมปรับระดับได้ตามน้ำหนักตัว พร้อมระบบกันสะเทือนที่ช่วยลดแรงกระแทกเวลาขับในพื้นที่ขรุขระ ไม่เพียงแค่นั้น Deutz-Fahr รุ่นนี้ยังมีระบบปรับอากาศแบบอัตโนมัติ แผ่นกรองอากาศภายในห้องโดยสารและระบบเก็บเสียงที่ดีขึ้นมากช่วยให้ผู้ขับรู้สึกผ่อนคลายและทำงานได้ยาวนานขึ้นโดยไม่เหนื่อยล้า นอกจากนี้ยังมีระบบความปลอดภัยเสริม เช่นระบบตรวจจับแรงดันลมยางระบบเบรกอัตโนมัติในกรณีฉุกเฉินและกล้องรอบคันที่ช่วยให้จอดรถหรือเคลื่อนที่ในพื้นที่แคบได้อย่างมั่นใจ ในด้านของสมรรถนะรุ่นปี สองพันยี่สิบห้า มาพร้อมกับเครื่องยนต์ดีเซลสี่สูบรุ่นใหม่จาก Deutz ที่ผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับ Tier ห้า ซึ่งไม่เพียงประหยัดน้ำมันมากขึ้น แต่ยังให้กำลังแรงสูงสุดกว่า หนึ่งร้อยห้าสิบ แรงม้าพร้อมแรงบิดที่สูงในรอบต่ำทำให้เหมาะกับการใช้งานหนักในทุกสภาพพื้นที่ ระบบเกียร์แบบ Power Shift และ Power Shift Automatic ช่วยให้การเปลี่ยนเกียร์เป็นไปอย่างราบรื่นและตอบสนองรวดเร็วไม่ว่าจะใช้งานลากจูงไถพรวนหรือขนส่งพืชผลการเกษตรก็ทำได้อย่างมีประสิทธิภาพ ส่วนราคาจำหน่ายของ Deutz-Fahr สองพันยี่สิบห้า นั้นขึ้นอยู่กับรุ่นย่อยและอุปกรณ์เสริมที่เลือกติดตั้ง รุ่นพื้นฐานจะเริ่มต้นที่ประมาณ สองจุดสาม ล้านบาทไทย และถ้าเป็นรุ่นสูงสุดที่มีระบบเกียร์อัตโนมัติเต็มรูปแบบ พร้อมอุปกรณ์เสริมเต็มชุดราคาสูงสุดอาจแตะถึง สามจุดสอง ล้านบาทอย่างไรก็ตาม เมื่อพิจารณาจากคุณสมบัติที่ให้มา ทั้งความแรงความประหยัดเทคโนโลยีสมัยใหม่และความสะดวกสบายแล้วถือว่าเป็นการลงทุนที่คุ้มค่าในระยะยาว ทั้งหมดนี้คือรายละเอียดเชิงลึกของรถแทรกเตอร์ Deutz-Fahr ปี สองพันยี่สิบห้า ที่หลายคนรอคอยหากคุณกำลังมองหาแทรกเตอร์ที่เชื่อถือได้ พร้อมเทคโนโลยีที่ล้ำหน้าและดีไซน์ที่โดดเด่นนี่อาจเป็นตัวเลือกที่ดีที่สุดของปีนี้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเพื่อไม่พลาดรีวิวใหม่ๆจากพวกเราแล้วพบกันในคลิปหน้า